เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยท่านผู้ชมก็นึกออกแล้วใช่ไหมครับว่าวันนี้ผมจะพามาทำอะไรนะครับชัดเจนขนาดนี้ แต่อยากจะบอกว่าในคลิปนี้เนี่ยผมไม่ได้มากับเพื่อนหรือไม่ได้มากับใครนะครับกดโซโล่ไปแล้วดันเจอเพื่อนร่วมทีมที่เข้าใจกันสุดๆนะครับผมเรียกได้ว่าโอ้โหเข้าใจกันขนาดนี้เนี่ยมาแต่งงานกันเลยไหม
ขั้นเทพเว็บคู่ใจสายเติมเกมรวมมิตรทุกเกมที่คุณกำลังเล่นในขณะนี้ไม่ว่าจะเป็น ROV Free Fire FIFA Speed Drifter รวมถึงบริการขาย item code เกมต่างๆ สามารถแวะเข้าไปชมได้ในเว็บขั้นเทพ .in.th by admin เต้ยลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม
ตัวโกงๆหรอตัวโกงๆกันทั้งนั้นเลยโอเคสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผม ในจัสก็เดิมรายการ Just4Game นะครับผมวันนี้เรามาเล่น Maloch นะฮะตอนแรกผมคิดว่าผมจะเล่นเป็น support นะฮะแต่ว่าคุณแกลกเขาดันเลือก support มาซะงั้นนะครับผมก็เลยกลายเป็นตัวที่ต้องไป offlane นะครับ <laughs> โอเคในคลิปนี้หวังว่าจะมี combo ในฝันที่ผมคิดไว้ นานมากแล้วแต่ไม่มีโอกาสได้ทำนะครับผมก็คือ combo ดูดดึงโอ้ยโอ้โหฟิก โอ้โหสุดจัดครับสุดจัดดอกนี้ดอกนี้ ดอกนี้สุดจัดมากๆปาดไปอีกหนึ่งปาดไปอีกหนึ่ง Riktor อยู่แถวนี้ อุ้ยวิ่งใส่วิ่งใส่ ปาดไปอีกหนึ่งจึกหนึ่งจึกหนึ่งจึก Riktor ไปใส่ Riktor ไปใส่ระวังระวังเอาหายว่ะ ปาดไปอีกหนึ่งจึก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  โอ้มาแล้วเหรอพ่อหนุ่ม Riktor <laughs> ไฟเลนกลางตอนต้นเกมเนี่ยมันสนุกแบบนี้แหละฮะท่านผู้ชมไอ้ดีดเด้งเนี่ยฮะบอกเลยว่าดีดมานี่เอาแก๊กมาดึงนะครับได้ผลจัดๆเลยเมื่อกี้เพื่อนเราทำเห็นไหมนะฮะ แล้วก็ฝากเป็นคำเตือนสำหรับหลายๆคนด้วยนะฮะดีดเด้งมาอย่ายืนนิ่งนะฮะถ้าฝั่งตรงข้ามเอาแก๊กมาเพราะมันจะดึงเรานะ <laughs> มันดึงง่ายด้วยโอเคครับผมวันนี้เราเจอ Riktor นะฮะก็ สบายๆนะฮะเรื่อยๆไม่มีอะไรยุ่งยากเจอ Riktor หวานๆนะครับผมเขาสู้เราไม่ได้นะฮะแต่ว่าเราก็อย่าไปให้เขาตอดเยอะนั่นเองนะครับผมก็เนี่ยฟันไปเรื่อยๆโดนบ้างไม่โดนบ้างก็ช่างมัน <laughs> ดูดไปดูดไปกดเขาไว้เราไม่มีทางวิ่งเลนสู้ Riktor ได้นะฮะแต่ว่าสิ่งที่เราทำได้ก็คือการกดเลนนะครับผมโอเค อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยจะเอาเรื่องจะเอาเรื่อง เนี่ย Riktor เขาก็เรียกได้ว่า อุ้ยมันหายนะเพื่อน มันหายนะคิกซี่ คิกซี่คิกซี่มันไปหาคิกซี่โอเคไปกลางจริงด้วยฮะ เราตัดนกเลยครับผมเพื่อการเงินนำฮะ offlane Maloch นี้ผมบอกเลยว่าเงาเงานะครับผมเงาเงาเลยนะฮะเพราะว่า <laughs> มันเป็นตัวที่เหงามากอะ offlane Maloch เนี่ยโอเคอุ้ยเอ้ยเดินก็ช้าไปเติมเพื่อนก็ช้านะครับ เป็น Ryoma เป็นอะไรก็โอ้โหยังน่าตื่นตาตื่นใจแต่เป็น Maloch นี่คือนี่แหละนะฮะ เงาเงาไปครับผมคลิปนี้ โอเค อยู่ในพุ่มใช่ไหมอ่ะมีจริงด้วย ปาดไป เราเล่นกับ Riktor เราเล่นยังไงท่านผู้ชมรู้หรือเปล่า อันนี้เป็น trick ที่ผมใช้ประจำนะฮะ ถ้าเล่น Maloch เจอ Riktor โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเอาเหรอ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  ก็คือ ดันเลนให้สูงกว่าเขานะครับผมดันเลนให้สูงกว่านะถ้าเราสามารถดันเลนสูงกว่าได้ Riktor ก็จะไปไหนไม่ได้นั่นเองนะฮะนี่เป็นวิธีการสู้ ไปไหนเอ้าอุ้ย อุ้ยโอ้โหไม่ทันคุณ mage ขอโทษ โอ้โหโอเคโอ้ต่างคนต่างวืด โอ้โหขอโทษคุณ mage ด้วย <laughs> โอ้โหกะว่าโดดโดนแล้วนะเมื่อกี้แต่ว่าไม่โดนนะฮะ ไม่โดน เขาพุ่งมากลางก่อน บังอาจฆ่า mage เราไป ไม่ยกโทษให้แน่นอน Riktor คนนี้ ดาบเลเซอร์อย่างนั้นเหรอดาบเลเซอร์หรือจะเจออิโต้ยักษ์พิฆาตจากนรก นะครับเข้าไปหา mage อีกแล้วนะ ผมว่าไปแน่เลยนั่นไง มาหาหน่อยก็ดีมา เหมือนอยากจะกิน mage เรามากเขาอยากกิน mage เรามากๆมาเด้ ฮึบ ปาดอัดโดนนะโดนนะหน้าโดนนะหน้าโดนนะหน้าโอเคตอดเลือดได้ครับผม ตอดเลือดได้ก็รีบกลับไปดันเลนเลยนะครับคลิปนี้มาแนวสาระแฮะ <laughs> คลิปนี้มาแนวสาระจริงๆคลิปทุกคลิปเนี่ยผมตั้งใจทำออกมาเพื่อ ให้ทุกคนที่ดูคลิปจบนะฮะก็แบบได้อะไรกลับไปบ้างนะครับผมแบบนี้นะฮะอันนี้คือความตั้งใจจริงๆที่ผมทำคลิปนะท่านผู้ชม <laughs> แต่ว่าหลายๆคนที่เข้ามาดูก็อุ๊ยโอ้โหโอ้โห เข้ามาดูเพื่อความบันเทิงนะฮะอันนี้ผมเข้าใจนะเพราะว่ายอด sub ผมมันไม่ค่อยกระดิกเลยนะฮะถ้า ยอด sub ผมขึ้นไวเนี่ยแสดงว่าคลิปผมเนี่ยมันมีความจรรโลงใจนะอันนี้ผมเข้าใจว่าคลิปผมมันโอ๊ย มันไม่มีความจรรโลงใจมันแบบมันบันเทิงเฉยๆอะ โอเค นะฮะแต่ใจจริงผมก็อยากให้ทุกคนบันเทิงใจไว้จรรโลงใจนะครับ ก็ดูวิธีการเดินเกมผมไปแล้วกันนะฮะ นะครับบ้านๆบ้าๆบอๆคอแตกไป Riktor อยู่ในนี้อย่าคิดว่าไม่รู้อย่าคิดว่าไม่รู้ เซฟพิสด้วย เกมที่ฝั่งตรงข้ามผมบอกเลยนะ damage ขาดนะฮะ ผมบอกอย่างเดียวเลย damage ขาด เอาหรือเปล่าล่ะเอาหรือเปล่าล่ะฮะ ฮะดูดสวนได้นะฮะ ปะโอ้ยไม่โดนแย่แล้วแย่แล้วซิวซิวขอโทษซิว ปาดให้อยู่โอ้ยซิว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  อุ้ยขอโทษขอโทษจริงๆช็อตนี้ ใครเอี้ยวตัวไปอีกนิดนึงนี้จะปาดโดนอยู่ โอเค พิกซี่เรียบคีรีบรีบ <laughs> เรียบคี รีบเคลียร์เร็วผมต้องไปบนแล้วฮะ อันนี้ผมเดินช้ากว่า Riktor แล้วนะ Riktor ได้เปรียบแล้วนะ ไม่ไหวละบินไปเลย บึ้มปึ๊บ ใช้บ้างก็ดี ulti อันเนี้ย ulti เนี่ย โอเค เดี๋ยวเราต้องกลับบ้านอยู่แล้วฮะท่านผู้ชม เราใช้ไปเลยนะฮะ อันนี้ เป็น trick อีกอย่างหนึ่งที่ผมใช้นะ ก็คือถ้าสมมุติเราจะกลับบ้านนะฮะ อุ้ยเพื่อน fight กัน แล้วแบบเราเป็นตัวที่ ulti cooldown นานๆอ่ะ คือใช้ไปเลย ulti แล้วค่อยกลับบ้านนะฮะ โอเค พอเราเกิดใหม่เราก็จะสามารถเข้า fight ทันได้อยู่แล้วแน่นอน โอ้โห มาอยู่นะ ฮึบสวยมากช็อตนี้บอกเลย บอกเลยว่าสวยมาก บอกเลยว่าสวยงาม บอกเลยว่าสวยเพื่อนไปไหนหมด What เดี๋ยว โดดลงกับที่ ปึ้ม โดด ปาด ย่าพย่ายังยืนอยู่ ยังยืนอยู่ ยังยืน ยัง วิบค่าได้ โอ้ย หัวใจจะวาย โอ้ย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 หัวใจผมเดาะโอ้ยหัวใจผมเดาะโอ้ยหัวใจผมเดาะเอาให้ตายดิ เอาให้ตายดิ เอ้ย อย่างนั้นล่ะครับ อย่างนั้นล่ะครับ ขอบคุณทุกคนครับ thank you มากๆครับ ออกทรอยมาเลยนะครับ ชิ้นที่ 3 นะครับ โอเคนะฮะ ยืนเลนเราก็ต้องใช้ item tank เหมือนเดิมนะฮะสำหรับ Maloch นะครับผม <laughs> Maloch เป็นตัวที่ถึกอยู่แล้วนะครับ Riktor เล่นเกราะไฟ โอเคซิลเคลียร์บน แต่อีก wave หนึ่งมาละ งั้นเราไปเลยดีกว่า กลับบนไปเลยดีกว่าครับผม Riktor อยู่ล่างเฉยท่านผู้ชม เนี่ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยเราได้เปรียบแบบเนี้ยเราได้เปรียบ แต่ว่าล่างเราก็จะเสียเปรียบนะฮะ เราสามารถตีแตกได้เลยหรือเปล่า โอ้ยไม่ได้แล้ว เสียพิษมา ปาดไป ฝั่งตรงข้าม เมื่อกี้พูดถึงไหนนะ ฝั่งตรงข้าม damage ขาด damage ขาดเพราะว่าฝั่งตรงข้าม mage เป็น Veera นะครับผม ซึ่ง Veera เนี่ยเป็นตัวที่ถ้า fight มันไม่เก่งนะ fight ใหญ่ๆอ่ะมันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะฮะ มันเก่งดักฆ่าซะมากกว่านะฮะ นะครับ แล้วก็คาเฟนี่ นี่เกิดช้านะฮะ ถ้าเรากดต้นเกมได้ก่อนก็โอเค เพราะป่าเราเป็นซิลด้วยไง ฆ่าคาเฟนี่ง่ายมาก เราแค่หน้าที่ง่ายๆก็คือ กดมันเข้าไปฮะ ไอ Riktor เนี่ย <laughs> ไอ Riktor เนี่ยกดมันเข้าไป มาดิ อยู่ในพุ่มอ่ะ อุ้ย เขารู้สึกว่าเขาจะเล่นเดินเติมแล้วนะ เหมือนเขารู้แล้วว่า ทีมเขาต้องการความช่วยเหลือ นั่นไง เห็นไหม ได้แล้วล่าง ถ้านายไปป้อมนายแตก เอ้าไม่ไปว่ะ เอาหรือเปล่า ยืนสู้ได้นะ ยืนสู้ได้นะ สาย slow นะ สาย slow นะ เอาหรือเปล่า เอาหรือเปล่า พุ่งออกมา <laughs> สู้ได้นะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเลือดได้น้อยเนี่ยอย่าไปกลัวนะบางทีในการเล่น Maloch อะคือยืนฟันไปเรื่อยๆอะพลังแฝงเราจะเด้งเองแล้วก็ ไอเวลาเรามีดาบบนหัวเนี่ย แค่กดตีธรรมดาเราก็ได้เลือดกลับมาแล้วนะท่านผู้ชมแค่โดนเป้าหมายนะฮะโดน creep ก็ได้เลือดนะ ยิ่งถ้าปาดโดนคนที่บอกเลยได้โคตรเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปหยองฮะเขาเรียกว่าอย่าไปหยอง ออกมา Riktor ออกมาออกมา มาเอาเลยเอาเลยผมไม่ถอยอะ ผมจะไม่ถอยอะผมจะไม่ถอยอะมาดิ <laughs> เห็นไหมเขาเลือดเยอะกว่าเขายังถอยอะ เฮ้ยโอ้ยอันนี้แปลกๆอันนี้แปลกๆนะ อันนี้แปลกๆนะ หรือว่ามาวะหรือว่ามาวะหรือว่ามา หรือเปล่ามาจริงด้วยกูว่าแล้วเชียวเพื่อนโอ้ยว่าแล้ว ว่าแล้วเชียว โอ้โห ฝากด้วยครับฝากด้วยโอเค วู้ <laughs> ผมว่าแล้วมันแปลกๆ <laughs> โดดใส่แบบเนี้ย โอเคอันนี้ผมพลาดเองฮะผมพลาดเองขออภัยด้วยฮะคือถ้าเขาโดดมาแบบเนี้ยนะป่าเข้ามาครับผมไม่ป่าก็ตัวใดตัวหนึ่งแหละมาช่วยแน่ๆแหละนะฮะ แต่รู้สึกว่าเพื่อนเราจะสลับแล้วนะ แต่วิบอยู่คนเดียวอ่ะเฮ้ยทีมี่ทำไมไม่เอ้า ไม่ใช่ตีมี่แก๊กทำไมไม่ไป <laughs> แก๊กทำไมไม่ไปอยู่กับซีฟโอ้โห อุ้ย ซิลมาล่าง เมดเราตายอยู่งั้นเราไปเคลียร์กลางฮะท่านผู้ชมการเดินเกม โอเคเนี่ยซิลจะเคลียร์ล่างนะครับผมแล้วก็เราก็จะมาเคลียร์กลางให้เมดนะฮะเพื่อที่จะเป็นการ เรียกได้ว่าไม่ให้ creep เขาป้อม มีการ fight อีกแล้ว อันนี้ผมต้องไปช่วยนะไม่ได้ผมต้องไปช่วย มาแล้วจ้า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  บินแล้วครับ Maloch แอร์ไลน์คุณจะไม่ตายเพียงลำพังอยู่ไหนเหมือนมีคนเกิดปาดหนึ่งไปหนึ่งดอกคือจับประจับ slow สเปา อาจับปับปับอย่าโอ้โหดีนะโดดวืดเมดหนีไป slow ให้แล้ว ปาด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 หน้าเคกปาดหน้าเคก เรียบร้อย เซฟิตก็เซฟิตเถอะ <laughs> บอกเลยว่าถ้าฝั่งตรงข้ามหยิบ Maloch อะท่านผู้ชมอย่าเอาเซฟิตไปป่านะมันโอ๊ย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  อันนี้ผม ยืนตีเลยแล้วกันนะมา เร็ว Riktor เอาต่อก็เอาต่ออะ <laughs> คือเมื่อกี้พูดถึงไหนนะเซฟิตกับ Maloch ใช่ไหม เซฟิตมันเป็นตัวที่ฆ่า Maloch ไม่ตายท่านผู้ชม นี่ขนาด Riktor ยังฆ่าเราไม่ตายเลยเอาหรือเปล่าล่ะ Riktor เกมนี้ผมยังไม่ได้เข้า fight ใหญ่ๆโชว์เลยฮะ ขอเข้าโชว์หน่อยแล้วกัน มาแล้วงานโชว์ที่สวยงามเฮ้ยหลังดูดหลังดูดมีหลังมีหลังปาดไปสองปาดไปสอง ฮึบสวยโอ้โหอยากจะรู้ใจ เพื่อนรู้ใจว้าว ดูดงับเอาโดนดึงโดนอีกดึงโดนอีก <laughs> Maloch offlane นะครับ คู่กับแกล็ก บอกเลยว่า อร่อยเหาะ อร่อยเหาะดุเฮ้ยมีคนดันมีคนดัน บ่ได้บ่ได้ต้องกลับ ไม่มีใครกลับเลย ไม่ต้องกลับก็ได้เพื่อน เรากลับคนเดียวได้ เรากลับคนเดียวได้ เรากันได้ แค่คาเฟนี่ อุ้ยเขาไม่ดันต่อฮะเขาน่าจะ กลับไป def บ้านฮะ โอเค แต่เราต้องกลับนะ ไม่งั้นยาว โอเค เพราะว่า ROV เนี่ย ยิ่ง late creep มันยิ่งถึกนะฮะท่านผู้ชม แล้วก็ความ creep ถึกเนี่ย มันจะทำให้ป้อมแตกไวนะฮะ <laughs> ถ้า creep มันเข้าป้อมนะท่านผู้ชมป้อมมัน จะบอกว่าไงอะ late game อะป้อมมันอ่อน ป้อมมันอ่อนกว่า creep อะ <laughs> งงไหม creep มันจะถึกขึ้น แต่ป้อมมันจะแบบเท่าเดิม โอเคฮะ ก็ประมาณนั้นแหละ อย่างนี้ต้นเกมนี้ creep มันจะบางๆบางๆฮะ เราดันไป อุ้ยเซฟิตอยู่นี่ ปาด creep เขาเล่นดีกว่า ให้เขาเห็นเรา เรียกว่าการล่อ นั่นไง โดดใส่ creep ดันไปอีกฮะ อีก wave อีก wave ปล่อยเพื่อนเล่นสี่ไปนะ เงาเงาฮะ เกมนี้เงาเงาไม่มีอะไรมาก ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยก็ดีนะครับผม มีหรือเปล่าในนี้ไม่มี มันไปนะ มันไปนะ เซฟิตไป ไฟใหญ่มาแล้ว อุ้ยน่าโดดมากเลย อุ้ย อุ้ย เอาให้ตายก่อน ขวางไอ้เจ้า โอ้โห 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 นี่ เยอะ เห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหมเมื่อกี้ โดดเหยียบลงพื้นปุ๊บ แคกดูดปั๊บ แบบปุ๊บปั๊บ ปั๊บปุ๊บ หาย หาย คาเฟนี่ อย่าหวังว่าจะเหลือ bye bye ครับผม โอ้โห มา perfect ตอนสุดท้ายครับ <laughs> มา perfect ตอนสุดท้าย combo ดูดเขาเรียกว่าดูดโดดฮะ โดดดูด โดดดูด ดูดโดดนะครับ เกมนี้นะ ถ้าฝั่งตรงข้ามอยากจะได้เปรียบนะ ก็เอาช้างมาฮะ แต่ว่า เอาช้างมาก็ยังโดน damage อยู่ดีอะ โอ้ผมว่า comp นี่โอเคเลยนะท่านผู้ชม Maloch offlane Maloch offlane แล้วก็แกล็ก โรมมิ่งนะฮะ ถ้าเลนเราไม่เสียเปรียบนะ เฮ้ยผมว่ามันได้เลยนะ โอกาสชนะมันเยอะนะท่านผู้ชม มัน fight ดีอ่ะ มัน fight ดีมากเลยอ่ะ ดูดแล้วก็โดดนะครับ เรียกได้ว่าฝั่งตรงข้ามเด้งเด้งแล้วเด้งอีก ล้างก็ไม่พอฮะ ตีมี่ออกล้างมาก็ไม่พอ นะครับ โอเค ดีอ่ะ <laughs> ดีอ่ะ โอ้โห อันนี้กดโซโล่มานะ เหมือนรู้ใจกับเพื่อนนะครับ เราก็ทำ damage ไป 50,000 เลยนะ โอเคครับผม ก็เจอกันคลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้ see you again next time นะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม รับฟัง รับดู รับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนะฮะ หรือว่าอยากจะทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ถ้าว่างหรือว่ามีโอกาสก็จะทำให้แน่นอนนะครับ แล้วเจอกัน see you next time.